สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับ Canon QL17 นะครับ ตัวนี้เป็นรหัส 675 นะ อาการตอนแรกก็คือตัวแหวนปรับ F เนี่ย ไม่ใช่ปรับ F สิปรับ speed เนี่ยหักนะครับ คือเดือยด้านในมันหัก อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะ จัดการซ่อมนะครับ ต่อมาก็คือขึ้นชัตเตอร์ไม่ได้ ขึ้นชัตเตอร์เสร็จปุ๊บกดชัตเตอร์แล้วม่านมันไม่เปิดนะครับ ตอนนี้แก้ไขให้แล้ว มาทีนี้มา test กัน ใส่แบตเตอรี่ มาใส่แบตเตอรี่แล้ว เช็คแบต ไฟเช็คแบตติดนะครับ วิวก็ล้างไปให้แล้วนะ parallax ชัดนะครับ นี่นะเช็คแบตเตอรี่ ติดนะ ตัว โหมด auto โหมด auto คือผมไม่ให้อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเข็มว่ามันกระดิกนะครับผมเพราะว่ามันถ่ายยากนะ ผมจะ test โดยการเอามือปิดแล้วกัน ก็คือถ้าเกิดแสงมากไปหรือแสงน้อยไปตัวกล้องจะไม่สามารถกดชัตเตอร์ได้นะ ขึ้นชัตเตอร์ ตะกี้มันขึ้นได้3ครั้งนะครับ มันจะขึ้นจนฟิล์มถึงเลข1นะ อันนี้เป็นปกตินะครับ เป็นปกติของ QL17 นะมา test ถ้าแสงไม่พอกดชัตเตอร์ไม่ได้ เห็นไหม แต่ถ้าแสงพอ เอาไฟส่อง เห็นไหมมันจะกดชัตเตอร์ได้นะครับ อันนี้ตามปกตินะ กดชัตเตอร์ได้อยู่ แต่ถ้าเอามือปิด ตัววัดแสงเนี่ย มันก็จะไม่สามารถถ่ายได้เนื่องจากแสงไม่พอ เห็นไหม อันนี้คือวัดแสงทำงานนะครับ ต่อมาผมจะ test เจ้าตัวนับฟิล์ม ขออนุญาตปรับไปเป็น 1.7 คือถ้าเกิดไม่ได้อยู่ที่โหมด auto เนี่ย ตัววัดแสงจะไม่ทำงานเลยนะ คือถ้าเกิดอยู่ 1.7 อยู่ 16 เนี่ย ก็คือวัดแสงมันจะตีตกไปเลย จะไม่ทำงาน คือไอตัวเข็มวัดแสงจะทำงานเฉพาะโหมด auto นะครับ อันนี้เป็นปกติของตัวกล้องนะ ทีนี้ตัวนับฟิล์ม ไป 9 ละ 10 11 12 restart โดยการเปิดฝาหลังนะครับ กลับไปที่ Restart นะ โอเค ต่อมา ด้านหลังก็ทำการล้างทำความสะอาดไปให้แล้วนะครับ เบื้องต้นตัวนี้มันคือมันมาดีอยู่แล้วแหละ หมายถึงด้านในนะ ภายในมันมาดีอยู่แล้ว มีสิ่งที่ไม่ดีก็คือไอ้ตัวอะไหล่นั่นหัก ตัวเลนล้างไปให้แล้วนะครับ สภาพก็ใสดี ตัวเลนชิ้นหน้าก็ใสดีนะครับ อาจจะมีฝ้าจุดๆเล็กๆบ้างนะ อันนี้คือผมเอาไม่ออกจริงๆ คือเวลาเอานิ้ว หรือเอาอะไรไปสะกิดไอ้ฝุ่นเล็กๆอ่ะ คือบางอันที่มันไม่ออกอะนะ คือแบบ มันจะไม่ออกเลย คือมันเหมือนเป็นตามดนะครับผม มาต่อกันเลยที่ Speed Shutter B นะครับ คือถ้า จะปรับไป B เนี่ยให้กดปุ่มนี้ก่อนนะ มันจะเป็นกลไกล็อกนะครับผม คือถ้าไม่กดเนี่ยตัวเดือยที่เคยหักมันก็จะหักอีกนะครับ กดปุ๊บแล้วมาที่ B นะ ทีนี้ผมจะมาเทส F จริงๆ เทส F ไม่ต้องกด B ก็ได้นี่หรอ อันนี้คือ shutter B เทส B ก่อนแล้วกัน ทีนี้เทส F อันนี้ไป F16 นะครับ ถ้าเลื่อนกลับมาเนี่ย มันจะไม่กลับมา ถ้าเรายังไม่ได้ขึ้นชัตเตอร์นะครับ ทีนี้ผมจะลองขึ้นชัตเตอร์นะ ขึ้นชัตเตอร์ปุ๊บ เห็นไหม กลไกมันก็ดีดให้ F เปิดไปที่ 1.7 ตามสเกลนะครับ ทีนี้เราลองหมุน ทีนี้หมุนตามละ นี่เป็นกลไกปกติของตัวกล้องนะครับ ทุกตัวที่เป็น QL17 เป็นนะ มันไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ มีอะไรที่จำเป็นต้อง test อีก มาตัว อันนี้แฟลชก็ปกตินะครับ อาจจะ ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างนะ ตัวโหลดฟิล์มกลับกดปุ่มนี้ปุ๊บ ตัวฟิล์มก็สามารถกรอกลับได้ ถ้าขึ้นชัตเตอร์อีกที ตัวกลไกก็จะเด้งกลับมา ตัวหนามเตยก็จะถูกล็อก อื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตัวนี้สภาพภายนอกเนี่ยค่อนข้างจะดี สวยเลยแหละ ตัวเลนส์ก็ถือว่าสวยนะครับ เพราะปกติตัวนี้จะมีปัญหาเรื่องเลนส์ชิ้นหน้านะ อื่นๆไม่มีอะไรแล้ว งั้นผมขอจบวิดีโอเทสเจ้าตัวนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ